น้องจิมาแล้ว
เคนจิครับดูฝั่งนี้เนี่ยบ้านยักษ์เนี่ย เห็นไหมเห็นบ้านยักษ์ไหม นี่ โอ้ บ้านยักษ์อยู่ตรงนี้นี่เอง ฮะ บินเหรออุ้ยจีดูจีดูยักษ์นี่ โอ้ ยักษ์สูงมากเลยนี่ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านยักษ์แล้วนะครับ ว้าว โอ้ นี่เดี๋ยวเราต่อคิวก่อนเฮ้ยเคนจิมานี่ก่อนแล้ว และนี่เคนจินั่งในไหนเนี่ยเคนจินั่งอยู่กรงนกยักษ์เหรอ ใช่ไหมครับ ใช่โอ้ย เอ้านั่งนั่งกรงนกยักษ์ดีๆครับเนี่ยนั่งดีๆอาจับไว้ ไหนแกว่งกรงนกยักษ์แกว่งไง เอ้ยกรงนกยักษ์ ว้ายดูดิกรงนกยักษ์ใหญ่มากเลย โอ้ เคนจิโดนจับเหรอ โดนยักษ์จับไปเหรอ ใช่ไหมไปดูยักษ์เหรอไปไปดูยักษ์สิ โอ้ยักษ์นอนอยู่ตรงนั้นด้วย โอ้เพื่อนๆถ้าสมมติว่าเราหมุนตรงนี้นะตรงนี้แล้วยักษ์ก็จะขึ้นมาแล้วยักษ์ก็จะ ยักษ์ก็จะนอนกลนแบบนี้เลยดูดิ โอ้ไป ยักษ์สิ อุ้ยรองเท้ายักษ์เคนจิใส่สิใส่รองเท้ายักษ์สิ
Nope.
ใส่ไม่ได้ เอ้า เคนจิเป็นยักษ์เลยเหรอ ว้าวยักษ์ในทำยักษ์ทำไง ว้าว อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะชีสชีสกับอะไรชีสกับมะละกอยักษ์เหรอ โอ้สไลเดอร์มะละกอยักษ์โอ้ อุ้ยอันนั้นอะไรน่ะ เฮ้ยนี่ปล่องไฟยักษ์ อุ้ยยักษ์อยู่ข้างในหรือเปล่าดูสิ ลองดูดิด้านในมียักษ์หรือเปล่า โอ้ โอ้ อ้าวแล้วนี่คืออะไรเนี่ย นี่ช้อนลูกช้อน ช้อนยักษ์ ช้อนยักษ์ เอาขึ้นช้อนนี่ขึ้นช้อน เคนจิขึ้นช้อนเร็ว ขึ้นช้อนเลย ขึ้นช้อนเอ้ย อ่ะนั่งบนช้อนนั่งบนช้อน อุ้ยนี่ตัวอะไรน่ะ เฮ้ยมันแมงสาบยักษ์เคนจิไหนแมงสาบยักษ์อยู่ไหน อุ้ย มันจะมากัดเราหรือเปล่า มันจะมากัดเราไหม อุ้ยเร็วหนีแล้วหนีหนีไปเร็ววิ่งออกวิ่ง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 มาทางนี้เร็ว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 วิ่งหนีเร็ว เร็วตักเร็วแมงสาบยักษ์มาแล้วไปเร็วเร็ว คืออะไรเคนจิอันนี้คืออะไร เคนจิครับอันนี้คืออะไรเนี่ย มันคือไข่ยักษ์หรือเปล่า ไข่ของห่านทองคำใช่ไหม ไข่ห่านทองคำเนี่ยเนี่ยมันคือไข่ห่านทองคำเนี่ย ยักษ์เขาไว้ทำอาหารนะรู้เปล่าไปแล้วออกดีกว่าเดี๋ยวยักษ์มากินนะ